สุข ตราบใดโลกไม่ยอมหยุด
เอะอะไรกันแต่เช้า
ก็คุณผู้หญิงดูสิคะ
ตายคุณอินขา ตื่นแต่เช้าเชียวนะคะ
นะ ยังไม่ลุกอีก นั่นน่ะที่ของคุณผู้หญิงเขานะ ยัง
นางตัน แกนี่มันเหลือเกินจริงๆนะนางตัน คุณอินทุออนเนี่ยก็เหมือนลูกสาวฉันคนหนึ่งนั่นแหละไป ไปเอาอาหารเช้าอีกที่หนึ่งและชุดเนี้ยก็ให้คุณอินทุออนทานของฉัน สิ
ไม่ต้อง
อ้าว ทำไมล่ะคะคุณอิน ทานใจด้วยกันสิคะจะได้คุยกันโอ้ยป้ามีเรื่องที่จะคุยคุณอินหลายเรื่องเชียวค่ะ
แต่ฉันไม่มี
<laughs> คุณอินคงจะโกรธนางตันมัน อย่าไปถือสามันนักเลยค่ะ นางตันเนี่ยมันคนซื่อค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง มันก็ยังไม่คุ้นกับการมีนายสองคนสามคนค่ะ
เอาของคุณไปเถอะ แล้วช่วยถอนคำพูดด้วยนะ ฉันไม่ใช่ลูกสาวคนอย่างคุณ
โทษคุณอินคะ จะทิฐิอะไรมากมายล่ะคะ ก่อนคุณแม่คุณจะเสียเนี่ย ก็พูดเสมอว่า ฝากดูแลคุณด้วย ให้ป้ารักคุณเหมือนกับลูกในไส้ป้าคนหนึ่ง แล้วนี่ป้าก็ทำทุกอย่างตามที่เธอขอร้องนะคะ คุณอินน่าจะดีใจ นางตัน
ค่ะ
แกทำได้ดีมาก
ค่ะ ตันน่ะมันคนซื่อค่ะ เลอะ เมาเลย คุณผู้หญิงคะ ตันมีเรื่องจะบอกค่ะ เนี่ยค่ะ มันย่องย่องย่องไปนะ เห็นไหมคะ
คุณอินคะ พี่เตือนคุณอินแล้วใช่ไหมว่าคุณอินต้องระวังตัวให้มากๆ
แม่ลูกร้ายพอๆกันเลย
ใช่
แต่คุณสจีน่ากลัวกว่า หน้ายิ้มแต่ทำให้อินโกรธได้ พี่อินกะจะซักถามเรื่องการตายของคุณพ่อ แต่ก็ไม่มีโอกาสสักที
อืม และอนาคตจะเป็นยังไงคะเนี่ย
ก็เห็นอยู่ชัดๆแล้วไง เขาต้องการที่จะได้ทุกอย่าง แล้วเขาคิดว่าอินจะต้องอยู่ในใต้ control ของเขา แต่ไม่มีทางซะหรอก
คุณอินคะนั่งก่อนค่ะพี่เตรียมข้าวต้มไว้ให้
ใช่ค่ะ
เอ่อ คุณอินคะ คุณอินถ้าคุณอินมีอะไรแล้วพี่ช่วยได้อะคุณอินบอกมาเลยนะคะพี่อยากช่วยจริงๆค่ะ
เออพี่กิ่งแก้วพี่ช่วยติดต่อคนของเราเก่าๆให้กลับมาทำงานที่นี่อย่างเดิมได้ไหม มีป้าสมรสมหมายแล้วก็พี่อาคมบอกว่าอินกลับมาแล้วให้กลับมาทำงานอย่างเดิมได้นะ
ได้ค่ะได้ พี่ว่าไม่เกินเกินความสามารถของพี่แน่ๆ
เออนี่แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ พี่หญิงแก้วเตรียมตัวกลับขึ้นมาอยู่บนตึกได้อย่างเดิมแล้ว
เออ แล้วถ้ามันจะมีอะไรรุนแรงเกิดขึ้นน่ะคุณอินไม่ว่ากันนะคะ
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด รัฐประหารกันนักนี่
คุณสมบูรณ์
ครับ
นั่งสิ คุณได้พบหลานคุณแล้วใช่ไหม
พบแล้วครับ
คงจะคุยกันสมกับที่คิดถึงเลยสิ
ก็ คุยกันนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อย ถ้าอย่างนั้นก็เล่าให้ฉันฟังได้
ไม่มีอะไรจริงครับ
แต่นางตันมันรายงานว่า คุณทำงุบงุบงิบงิบเหมือนมีพิรุธ
คุณสตรีครับไม่มีอะไรจริงๆครับ
ถ้าฉันรู้ว่าคุณทำอะไร ที่คุณก็รู้ว่าไม่ควรทำ คุณจะได้รับผลตอบแทนยังไง คุณรู้ใช่ไหม คุณสมบูรณ์
รู้ครับ หลานนินจะใช้รถทำไมไม่บอกคุณสจี
ทำไมต้องบอกด้วยคะ ในเมื่อรถทั้งหมดนี้เป็นของคุณพ่ออิน อินจำได้ เขาให้คนรถเอากุญแจไป ดูเขาทำสิคะ
ก็พูดกับเขาดีๆก็ไม่น่าจะมีปัญหานี่นะ
อินพูดแล้ว เขาก็บอกว่าไม่มีปัญหา แต่ดูเขาทำสินี่หมายความว่ายังไง แกล้งอินชัดๆ
หลานนิน หลานต้องรู้จักปรับตัวบ้างนะ
หมายความว่ายังไงคะ
หลานอายุยังน้อย อย่าใช้อารมณ์ตัดสินอย่าพ้อศัตรูเลย
น้าสมบูรณ์พูดอย่างนี้ แปลว่าน้าเป็นฝ่ายเขาอย่างนั้นเหรอ
ทำไมต้องมีฝ่ายเขาฝ่ายเราด้วย นะคิดว่านะ ไม่น่าจะแบ่งพรรคแบ่งพวก อยู่บ้านเดียวกันนะ
ก็ไม่ใช่อินจะแบ่งอะไรนะ แต่เขาเป็นคนประกาศสงครามกับอินก่อน ตั้งแต่อินยังไม่กลับมาด้วยซ้ำนะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
หลานนินจะไปไหนเดี๋ยวน้าไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ อินมีขา อินเดินเองได้
อ้าวคุณนิน สวัสดีครับ ออกมาเดินเล่นคนเดียวไกลยังเลยนะฮะ
รู้สึกว่าคุณนี่จะมีความสุขกับการที่ได้พูดจาถากถางคนอื่นนะ
ผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะ ผมสงสัยว่าคุณจะไปไหนอะเนี่ย
มันก็ไม่เกี่ยวกับคุณอะ
มันต้องเกี่ยวสิฮะ เพราะว่าคุณเดินดุมๆดุมๆออกมาเหมือนจะไปไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยแล้วนี่กลางซอยอยู่เปลี่ยวกลางวันกลางวันก็เถอะ มันก็อันตรายสำหรับผู้หญิงอย่างคุณอยู่ดีอะ
ฉันไปหาแท็กซี่ จะไปโรงพยาบาล
อ๋อ คุณจะไปหาแท็กซี่ใครจะเป็นอะไรไปตอนนี้
นมอ่อนไม่สบายเมื่อวานฉันไปส่งโรงพยาบาล
อ๋อจริงสิ ไปถ้างั้นผมไปส่ง
ไม่ต้องรบกวนคุณเปล่า
ไม่เป็นไรครับผมว่างไม่ได้ทำอะไรแล้วตอนนี้นะถ้าคุณจะหาแท็กซี่อ่ะชั่วโมงนึงก็ไม่รู้จะได้สักคันหรือเปล่าตอนนี้เขาส่งรถกันอยู่ด้วย ไป
ก็ไม่เป็นไรนี่ก็นั่งรถเมล์หรือไม่ก็เดินไป
นี่ ให้ผมไปส่งแล้วกันตอนนี้ผมก็อยากไปเยี่ยมนมอ่อนอยู่พอดีเลย นะไป เฮ้ย
เรื่องราวหัวใจ ไม่